ทำไมบางคนบอกว่าทำแล้วอะถึงขั้นว่าแบบ
อันนี้วันนี้นะคะไม่ได้ทานขนมมานานแล้ว
แทนที่จะกินแบบทุกอย่าง แล้วก็โอเคเดี๋ยวก่อนที่ผมจะเริ่มคุยกับทุกคนใน
วันนี้เราจะมาทำสาค
part ของผมเนี่ยขออนุญาตรบกวนสำมะโนประชากรที่ได้ข่าวว่าเขานะ
ูจากต้นสาคูแท้นะคะไม่ได้ทำมาจากแป้งนะคะ จะเป็นต้นสาคูแท้นะคะอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ
ฟัง คนประมาณ 500 คนครับ นะครับแล้ววันนี้นะคะทุกคนมา
เป็นสีธรรมชาติของสาคู
แรง
ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ
นะซึ่งผมที่หนึ่ง
ใช้ไฟอ่อนสุด
แรงที่หนึ่ง
นะคะค่อยๆใส่
นะครับ ที่สอง
โรยเมล็ดสาคูลงไปนะคะ
นะ ที่สองรอบแล้วนะในสองรอบแล้วจบคอร์สแล้วแล้วเริ่ม
แล้วก็คนๆนะคะ จะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน
เฮ้ยคอร์สนี้ครับ ผมว่าอยาก
ตอนนี้เดี๋ยวรอให้
แบบ
เม็ดสาคูใส
รอบๆตัวเราอะเข้าคอร์สเหมือนกันอย่างเงี้ยเราช่วย
เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะจะมี
ติดต่อว่าใครติดต่อครับกด 2222เดี๋ยวจะลองอ่านเองนะ
ที่เป็นสีขาวๆอยู่นะคะ พวกนี้จะต้องรอให้
โอเคแล้วก็
เมล็ดสาคูใสก่อนนะคะ
ใน เรื่องที่อาจจะฝาก
เดี๋ยวพอ
1 2 3 แล้วก็เปียโนตอน
สาคูใส ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่
การลดน้ำหนัก
น้ำตาลทรายแดงนะคะ
และเห็นคนแบบคุยรวยเละเทะกัน
น้ำตาลทรายแดง
ที่กันมาเยอะแยะและมันจะเป็นโอกาส
นะคะเราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ
ตั้งใจมาฟังวันนี้ผมรู้แล้วเดี๋ยวมันเป็นโอกาสของเราแน่นอนในเป็นที่3มาเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำกะทินะคะ
เริ่มที่ก่อน ตอน ธุรกิจเนี้ย
เราก็เอา
ลดน้ำหนักสำเร็จแล้วที่เราลดน้ำหนักกันลดน้ำหนักกันได้
น้ำกะทินะคะ ตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็
แชร์ หลายท่านมองไปแล้วมาได้
คนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยให้พอเค็มๆนะคะ
พี่คนนี้ หมวยตอนนี้แหละ
เอาไว้ราดด้านหน้า
ไป พี่หมวยเนี่ยเป็นเพื่อนผม
เอาไว้ราดหน้านะคะ
เป็น project manager ภาษาอังกฤษ
โอเค
นะครับ
อันนี้นะคะ
มีสภาวะ
อันนี้เป็น
ความการกิน
ขนมนะคะที่
เพราะว่า ที่
เราก็เป็นคนรักสุขภาพนะคะแล้วก็ไม่ใช้สาคูที่ทำจากแป้งนะคะ
ภาวะที่เกิด มันเป็นตัว มันเป็นสารป้องร่างกาย
เป็น
เพราะฉะนั้นเรื่อง
สาคูแท้นะคะ
เครียดง่าย
จากต้นสาคู
เป็นคนที่แบบมีเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่แบบ
นะคะ สาคูแท้จากต้นสาคูนะคะ
เนี่ยพอเริ่มเห็นสภาวะสังคมเนี่ยเริ่มมีความเครียด
ไม่เอาสาคูที่ทำจากแป้งนะคะ
พี่หมวยเนี่ยตัดสินใจเข้าคอร์สชื่อเสียงของตลาดต่างๆคอร์ส
แล้วเราก็วันนี้
เนี่ย
พิเศษนิดนึงค่ะพอดี
เวลาของการพี่หมวยลดน้ำหนักหมด 5 กิโลกรัมด้วยกัน
นะคะเดี๋ยวจะใส่ ลำไยลงไปด้วยนะคะเป็นเปียกสาคูลำไยค่ะ
เห็นไหม เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ พี่หมวยเนี่ยยืนยันลดน้ำหนักได้แล้วนะครับในส่วนมากเนี่ยภาวะไขมันพอกตับเนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันตอนจบว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
หายไปแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจคอร์ส
ใส่ลำไยลงไปแล้วนะคะ
ด้วยคอร์สที่เราได้ฟังกันที่ผ่านมาเมื่อก่อน
สาคูแท้เปียกลำไยนะคะ อันนี้สีน้ำตาลนี่เป็นสีธรรมชาติของสาคูนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย อดอาหารออกกำลังกาย
ผลิตจากต้นสาคูนะคะ ไม่ได้ทำจากแป้ง
แล้วก็ลดไปได้บ้างบางแล้วก็
ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ พอหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ
เรียกว่าคนลดน้ำหนักคนมีความรู้สึกเข็ด
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ
แต่สุดท้ายตัดสินใจมาลดน้ำหนักด้วยคอร์ส
เวลาจะทานก็ โรยด้วย
ไม่น่าเชื่อว่าใช้เวลาของผมแค่4
น้ำกะทินะคะ
เดือนในการลดน้ำหนักไปทั้งหมดเนี่ย 35
แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ
วันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันได้และที่เวลาผ่านมา 3 ปีละหลังจากตอน
โอเค เดี๋ยวไปลองชิมกันค่ะ